ต่อมานะครับเรามาดูในประเด็น ต่อมาก็คือในประเด็นที่ 2.2 ในประเด็นคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินรางวัล ประจำปีนะครับใน ตาม รายละเอียดแนวทางปฏิบัติ การดำเนินการและการเบิกจ่ายเงินรางวัลประจำปี หรือประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษ นะครับหรือเงินโบนัสของท้องถิ่นตามหนังสือสำนักงานกท.และกอบต.ที่ว1255 กันต่อนะครับ ใน ประเด็นต่อมาเนี่ยนะครับ ในประเด็นที่5นะครับ กรณีพนักงานเทศบาลหรือพนักงานส่วนตำบลเนี่ยได้รับการเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่1จำนวน 0.5 ขั้น ครั้งที่1 0.5 ขั้นนะครับต่อมาโอนไปเป็นพนักงานส่วนท้องถิ่นอื่น และได้รับการเลื่อนขั้นเงินเดือนครั้งที่2 1 ขั้น สามารถที่จะนำผลการเลื่อนขั้นเงินเดือนทั้ง2แห่งนะครับคนละที่กันเนี่ยนะครับมาเป็นการเลื่อนขั้นเงินเดือนทั้งปีได้หรือไม่อย่างไร เรามาดู แนวทางกันนะครับ ตามประกาศ หลักเกณฑ์เกี่ยวกับ การกำหนดเงินประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษข้อ 4 ข้อ 1 ข้อ 1.2 วงเล็บ3เนี่ยเขากำหนดว่า กำหนดให้ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินรางวัลประจำปีกรณีเป็นพนักงานเทศบาล หรือพนักงานส่วนตำบลจะต้องได้รับการเลื่อนขั้นเงินเดือนรวมทั้งปีไม่น้อยกว่า1ขั้น ดังนั้นกรณีการโอนพนักงานเทศบาลพนักงานส่วนตำบลไปเป็นพนักงานท้องถิ่นอื่น ให้นำผลการเลื่อนขั้นเงินเดือนมานับรวมได้นะครับขีดเส้นใต้ตรงนี้เลยนะครับว่าสามารถจะนับมารวมได้ถึงแม้จะคนละท้องถิ่นกันนะครับ โดยจะต้องสังกัดเทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งใดแห่งหนึ่งที่จะขอรับเงินรางวัลไม่น้อยกว่า8เดือน ทั้งนี้นะครับการจ่ายเงินรางวัลประจำปีก็ให้จ่ายตามสัดส่วนของระยะเวลาที่ได้ปฏิบัติงานจริง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จะอยู่คนละท้องถิ่นก็ได้นะครับไม่ผิดหลักเกณฑ์ แต่ ที่สำคัญต้องรู้ว่าจะต้องอยู่ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเทศบาลหรืออบต.แห่งใดแห่งหนึ่งเนี่ย ไม่น้อยกว่า8เดือนนะครับจึงจะมีสิทธิ์ได้รับและก็ให้ได้รับตามสัดส่วนนั่นเองนะครับ